สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้มาแจกสูตรเมนูผักบุ้งผัดพริกแกง เมนูที่เจอกันบ่อยมากตามร้านอาหารข้าวแกง ผักบุ้งที่กรอบนอกกรึบใน หมูสามชั้นเนื้อนุ่ม เพราะงั้นไปค่ะทุกคนไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามเจ๊แล้วไปลงมือทำกันได้เลยนะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะนำผักบุ้งมาหั่นให้เป็นท่อนๆตามแบบเจ๊เลยนะ ผักบุ้งที่เจเลือกใช้เนี่ยคือผักบุ้งไทยก้านใหญ่กรุบกรอบกำลังดีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปก็นำสามชั้นมาหั่นให้มีขนาดชิ้นที่พอดีคำค่ะ ไม่ต้องมีขนาดหนามากนะคะทุกคน เมื่อหั่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทำผัดพริกแกงกันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟกลาง แล้วจากนั้นก็ใส่เนื้อหมูสามชั้นลงไปผัดค่ะ ในส่วนของขั้นตอนนี้ใครที่ไม่ชอบทานหมูสามชั้นแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นกันได้เลยนะ ผัดให้หมูสามชั้นสุกและเปลี่ยนเป็นสีเหลืองกันสักหน่อย ผัดจนน้ำมันจากตัวสามชั้นเนี่ยเริ่มออกมา ก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ ผัดให้พริกแกงเนี่ยแตกตัวกันสักหน่อยแล้วจึงผัดให้เข้ากันกับเนื้อหมูสามชั้นเลยนะ จนเมื่อสามชั้นเข้ากันกับพริกแกง ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ พอไม่ให้พริกแกงไหม้แล้วก็ติดกระทะนะ เมนูผักบุ้งผัดพริกแกง เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าอร่อยง่ายๆแบบไม่ยุ่งยากเลยล่ะ จนเมื่อเริ่มมีน้ำขลุกขลิกก็ใส่ผักบุ้งลงไปผัดค่ะ แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็ผัดให้ทั้งส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีเลยนะคะ ผัดให้ผักบุ้งสุกแล้วก็สลดตัวกันสักหน่อย ขั้นตอนนี้เนี่ยเจบอกได้เลยว่าส่งกลิ่นหอมมาก ผัดไปเนี่ยเจก็หิวไปด้วยเลยแหละค่ะ จากนั้นก็ฉีกใบมะกรูดสดใส่ลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมๆของใบมะกรูดนั่นเอง ผัดให้เข้ากันสักหน่อย จากนั้นก็ตักใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เสิร์ฟกันแบบร้อนๆสำหรับเมนูผักบุ้งผัดพริกแกง มื้อแสนอร่อยอีกมื้อ ยังไงก็สามารถทำตามเจกันได้เลยนะ ส่วนเจเนี่ยขอตัวไปทานก่อนค่ะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking แล้วกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ